สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าตอนนี้ผมอยู่บริเวณแยกบางลำพูนะ ถนนด้านหน้าของผมที่ยาวไปนู่นก็คือถนนพระสุเมรุนะด้านซ้ายก็ถนนสามเสน ด้านขวาก็เป็นถนนจักรพงษ์ ตรงหัวมุมนะครับเห็นเป็นตึกร้างนะครับก็คือ ห้างที่โด่งดังในอดีตเลยนะในยุคประมาณปี 2627 นะครับโอ้ห้างนี้ดังมากเลย เรียกว่าห้าง New World นะครับแล้วก็มีปัญหานะสร้างตึกนะต่อเติมผิดแบบนะครับถูกสั่งให้รื้อนะตอนหลังก็ตึกก็ถล่มลงมานะครับในช่วงระหว่างรื้อถอนเนี่ยนะก็เป็นข่าวที่ฮือฮากันไปนะครับ แต่พอช่วงประมาณปี 58 นะครับมีข่าวฮือฮากันอีกนะเนื่องจากว่าเป็นวังมัจฉานะครับมีปลามีคนไปปล่อยปลานะครับออกลูกออกหลานมา 3,000 กว่าตัวเลยครับเขาจับไปปล่อยมาแล้วก็เป็นข่าวดัง อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงประมาณ สักปี 58 59 นะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมากันที่ถนนไกรสีห์ มาดูเขาปรับภูมิทัศน์นะครับ ก็เป็นในเฟสที่2นะ ของการปรับภูมิทัศน์ในย่านบางลำพูคือเฟสแรกเนี่ยเป็นถนนข้าวสารนะครับ เฟสที่2นี่ก็เป็นบริเวณถนนไกรสีห์ ตอนนี้เขาปรับภูมิทัศน์แล้วก็มีการนำเนี่ยครับนำต้นไม้ นะมีซุ้มต้นไม้มาก็ประมาณสัก 5-6 ซุ้มนะครับ แล้วก็มีจุด นั่งนะครับพักผ่อน บริเวณรอบๆต้นไม้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นเฟสที่2นะครับต่อจากถนนข้าวสารนะแล้วก็จะมีเฟสที่3ก็เป็นถนนตานีกับถนนรามบุตรี เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเดินดูบรรยากาศกันนะ ตอนนี้ก็ปรับภูมิทัศน์นะครับก็ ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับก็มีการนำหินนะครับหินแกรนิตนะ ผิวพ่นไฟหินแบบนี้นะเขาแข็งแรงมากนะครับรถยนต์ขึ้นไปได้เลยนะ ก็แบ่งช่องนะครับ ช่องทางซ้ายและขวานะครับก็จัดให้เป็นทางเดินแล้วก็ร้านค้านะ ส่วนช่องกลางก็เป็นสำหรับรถยนต์นะครับ ก็ทำให้เกิดความปลอดภัย อันนี้เป็นภาพเก่านะครับภาพเก่าที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงนะ ก็จะมีร้านค้ามีร่มมีอะไรนะเต็มไปหมดนะครับด้านข้างก็จะมีรั้ว เป็นรั้วเหล็กนะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้านี่เต็มไปหมดเลยตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่นะครับ ก็มีพ่อค้าแม่ค้าลงทะเบียนอยู่นะเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงก็จะมีร้านนี่แหละแต่ว่าจะจัดพื้นที่ให้มัน ดูดีและดูสวยงามนะครับดูเป็นระเบียบนะเพื่อ เรียกว่าเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยว กั้นเสาสแตนเลสนะครับแบบนี้นะแบบถนนข้าวสารเลยนะครับเป็นเสาสแตนเลสที่ ก็สามารถจะ ขึ้นลงได้นะเสาแบบนี้นะครับเพราะเวลามีงานสงกรานต์อะไรพวกนี้เสาพวกนี้ลงได้นะเวลาเขาปิดถนนนะครับให้คนเดินตลอดนะก็เสาเนี่ยขึ้นลงได้เอาเสาลงครับตัวนี้ก็ล็อกไว้นะครับด้วยกุญแจนะ คือไม่ต้องลงนะไว้อย่างนี้ นะครับตรงนี้ช่องว่างนี่ก็คือเป็นที่จอดรถเขาปกติ บริเวณนี้ก็จะมีที่จอดรถนะครับมีอาคารจอดรถอันนี้ก็ต้องเปิดให้เขา เพื่อนำรถเข้าออก ก็จัดให้มีนะครับทางระบายน้ำนะครับจะเห็นว่ามีร่องทางระบายน้ำนะครับแล้วก็จัดให้มีฝั่งที่มีคนเดิน ตอนนี้ยังไม่จัดร้านค้านะครับยังไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มีนะครับ หินแกรนิตแบบนี้นะครับเวลาทำความสะอาดเวลาเขาล้างนะครับก็จะ ล้างทำความสะอาดง่ายนะ สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเกาะนะครับ สำหรับระยะทางนะครับถนนไกรสีห์ที่เขาปรับภูมิทัศน์เนี่ยก็มีระยะทางอยู่ที่200 เมตรนะครับก็อยู่ระหว่างถนนจักรพงษ์นะ กับซอย13ห้าง ตรงนี้เป็นศาล เจ้าพ่อเขาตกนะครับแล้วก็เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ ตอนนี้ก็เดินมาท้ายๆเลยนะครับท้ายๆด้านหน้าก็เป็นซอย13ห้าง ช่วงนี้ก็โล่งนะครับปกตินี่ซอยนี้แน่นไปหมดนะครับแน่นไปจากพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ ร่มนี่เต็มเลยนะฮะร่ม ตอนนี้ก็ จะโล่งๆนะครับเคลียร์ไปหมดแล้วนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นวัดบวรนิเวศนะครับ ผมเคยเข้าไปครั้งหนึ่งนะตอนนั้นก็ นำปลานะครับ ไป ส่งหลวงพี่ในวัดนะครับสั่งปลาผมเป็นปลาหางนกยูงไปปล่อย ไว้กินยุง ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่านะครับผมมีช่องอีกช่องหนึ่งนะเป็นช่องของสัตว์น้ำนะครับ ชื่อว่า วีเอ็นพี สัตว์น้ำก็เป็นช่องเกี่ยวกับปลาสวยงามพวกสัตว์น้ำต่างๆ ยังไงเดี๋ยวผมจะย้อนกลับนะครับย้อนกลับมาดู ทางเดินอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปถนนจักรพงศ์ บริเวณนี้ปกติก็จะเป็น ทางแบบยกระดับขึ้นมานะครับ สูงกว่าถนนนะตอนนี้เขาปรับไปเท่ากันแล้วคือเขาทำนะครับทำเหมือนกับถนนข้าวสารเลยตอนนี้
ไปหาช่างอื่นบ้างอ่ะ
แล้วตรง ทางเดินนะครับจะมีซุ้มต้นไม้นะแล้วก็จัดให้มีที่นั่งนะครับแบบเมื่อก่อนน่าจะมีนะผมมาประจำเลยตรงนี้มาซื้อเสื้อผ้านะครับหลายท่านบางทีอาจจะเป็นนักเรียนอาจจะเรียนหนังสือบางทีบางท่านอาจจะเคยมาซื้ออุปกรณ์การเรียนที่นี่นะพวกเสื้อผ้านะครับ เนี่ยผมมาเนี่ยมันไม่มีที่นั่งนะครับเดินบางทีเดินวนไปวนมาเมื่อยนะ ตอนนี้แล้วก็ทำที่นั่งไว้นะครับ เราสามารถจะมานั่งทานน้ำนะนั่งพัก ตรงแถวๆซุ้มต้นไม้นี่ได้ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปนะครับพื้นที่ไหนก็ไม่สวยงามก็ค่อยๆปรับกันไป พอมันปรับขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำอะไรง่ายขึ้นนะครับ การที่จะไปเคลียร์พื้นที่ให้โล่งๆเนี่ยแล้วมีพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำมาหากินเนี่ยเป็นโอ้โหเป็นเยอะมากเลยเนี่ย ผมไม่อยากจะทราบเลยว่ากี่ล้านกันแน่นะครับที่เป็นแผงลอยที่ย้ายออกไป มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะทำได้ นะครับถ้าเกิดตรงนี้เคลียร์ได้จัดระเบียบได้เนี่ยต่อไปมันก็ มันก็ไม่ยุ่งยากแล้วนะครับเพราะตรงนี้เขา สภาพที่มีร้านนะครับมีร่มอะไรสุมๆเนี่ยมันนานมากๆตรงนี้ บางทีก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับบางท่านอาจจะบอกถนนยังไม่ดีสายไฟก็ยังอยู่นะครับ ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป จะให้แบบ เนรมิตเอาคนนู้นออกไปคนนี้ออกไปไล่ทางนู้นไล่ทางนี้ มันคงไม่ได้ง่ายอย่างใจนึกอย่างนั้นนะครับไม่เช่นนั้น คงจะ โล่งแบบนี้มานานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มีสถานการณ์โควิดนะครับยังไงแล้วเนี่ยโควิดยังไงก็ต้องหมดไปนะ เมื่อหมดไปนะครับเราต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยต่อไปก็เป็นโอกาสของเราบ้างนะครับ แล้วก็จัดพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยตรงไหนเรารู้สึกว่ามีเยอะ เราก็จัดนะครับเวลามีเทศกาลเพราะบ้านเรามีเทศกาลเยอะๆนะครับแล้วก็จะได้จัดงานนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยว ผมก็ทำคลิปนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็มาฝากเพื่อนๆนะ เมื่อมีการก่อสร้างผมก็เข้าไปทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกันจะได้ทราบนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงอย่าง ใดเกิดขึ้น ก็เพื่อผลประโยชน์นะครับของทุกๆคน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ